สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแก้มค่ะในหน่วยต้นไม้แสนรักค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ และการดูแลเอาใจใส่ต้นไม้นั่นเองค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆคิดว่ามีแบบไหนบ้างคะ อ่าแบบใช้เมล็ดนะคะ หรือว่าเป็นการปักชำนั่นเองค่ะ แบบใช้เมล็ดเนี่ยจะง่ายมากนะคะ มีเมล็ดเราก็เทไปนะคะ ใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่น้ำนะคะ ให้เรียบร้อย เราก็จะได้ต้นไม้นะคะที่เราได้ปลูกกันค่ะ แต่ถ้าเป็นการปักชำตอนกิ่งนะคะ จะมีกรรมวิธีเนี่ยที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ กว่าจะได้ต้นไม้ต้นหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปค่ะการดูแลรักษาต้นไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่ามีแบบไหนกันบ้างคะ ในการดูแลรักษาต้นไม้ หรือเด็กๆคิดว่าต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ มีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ เราจึงจะต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ อ่ะการดูแลรักษาต้นไม้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำ หรืออาจจะเป็นการถอนหญ้าบริเวณรอบๆต้นไม้นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่เหมือนกันนะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูแก้มมีนิทานให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ในเรื่องเมล็ดพืชน้อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเมล็ดพืชน้อย วันหนึ่ง ขณะที่เมล็ดพืชน้อยกำลังนอนอย่างมีความสุข ฝูงมดที่เดินผ่านมาคุยกันเสียงดังจนเมล็ดพืชน้อยตกใจตื่น และได้ยินมดคุยกันว่า เดินเร็วๆเข้าฝนจะตกแล้ว ถึงฤดูฝนแล้วจริงๆหรือ เมล็ดพืชน้อยคิด และขณะนั้นเองเจ้าไส้เดือนดินก็ค่อยๆชอนไชเข้ามาใกล้ เมล็ดพืชน้อยจึงถามว่าไส้เดือนจ๋าฝนจะตกจริงๆอย่างที่มดคุยกันหรือเปล่า และเมื่อฝนตกลงมาทำให้ดินมีน้ำ ประกอบกับมีอากาศที่พอเหมาะ เมล็ดพืชน้อยจึงคิดว่า โอ้ ได้เวลาที่ต้นอ่อนของฉันต้องใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง เพื่องอกและเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าแล้วสิ ต่อมาไม่นานเมล็ดพืชก็เริ่มงอก โดยมีรากสีขาวออกมาจากเมล็ด เจริญเติบโตลงไปในดิน ส่วนยอดอ่อนเจริญเติบโตโผล่พ้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป รากของพืชจะยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น เพื่อดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ส่วนยอดก็จะเจริญเติบโตชูสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับสร้างใบแท้ เราเรียกต้นพืชขนาดเล็กที่งอกจากเมล็ดนี้ว่าต้นกล้า ในขณะที่เมล็ดเริ่มงอกและเจริญเติบโตนั้น จะใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง ทำให้ใบเลี้ยงค่อยๆลีบเล็กลง จนหลุดร่วงออกจากลำต้น ต้นกล้าจะมีการเจริญเติบโตเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ต่อไป
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเมล็ดพืชน้อยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้มากมายเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูแก้มมีใบงานเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะอ่าให้นักเรียนนะคะเรียงลำดับต้นไม้จากสูงไปต่ำค่ะ จากสูงไปต่ำนะคะ โดยใส่ตัวเลขในช่องวงกลมนั่นเองค่ะ นี้เลยเห็นไหมคะอ่าเด็กๆดูนะคะว่าต้นไม้จากสูงไปหาต่ำเนี่ยมีต้นไหนกันบ้างคะอ่าเด็กๆคิดว่าต้นไหนเอ่ยอ่าต้นนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะคะ ในช่องวงกลมเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เตี้ยลงมาจากอันนี้หน่อยอ่าเป็นต้นไหนคะ ต้นนี้ใช่ไหมคะอ่ายังไม่ใช่นะคะเด็กๆ ต้นนี้ใช่ไหมคะอ่าถูกต้องเลยค่ะอ่าเราก็ใส่ตัวเลขลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นสุดท้ายเลยต่ำที่สุดนะคะ เตี้ยที่สุดอ่าต้นไหนคะ ต้นไหนเอ่ย ต้นนี้ไหมอ่าต้นนี้เราใส่ไปแล้วนะคะ ต้นอ่าต้นนี้นะคะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะได้ฝึกทำนะคะ ใบงานเกมการศึกษาที่คุณครูแจกไปให้นะคะอ่าในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆติดตามให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ